นะครับผมชื่อซุปเปอร์แชมป์ที่ชลบุรีบาร์ซิ่งครับ
ซุปเปอร์เชนนี่ร้อยเท่าไหร่วันนี้
ร้อยสิบสองครับ
มีชิงแชมป์ไหม
มีครับ
โอ้ยเคยชิงยัง
ยังครับ
ครั้งแรกนะ วันนี้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบสองครับ
เป็นไงอยู่ตาช่างไปแล้ว
ก็เกินอยู่ครับ
เกินอยู่จุดเท่าไหร่
หนึ่งหนึ่งจุดหกครับ
สบายสบายๆนะอ่ะเราซ้อมอยู่ที่
ศักดิ์ชัยโชติครับ
อ่าร่มเกล้าอ่ะหรือว่าที่ไหน
อยู่ที่ลมเกล้าครับ
กี่วันซ้อมมา
ตั้งตั้งแต่ชกไฟต์ล่าสุดเสร็จก็พักสามวันแล้วก็ซ้อมต่อเลยครับ
เอาเลย เราเป็นมวยสไตล์
สไตล์ฝีมือครับ
วันนี้เจอใครเนี่ยเจอ
เรียวยากครับ
อ๋อ เจอญี่ปุ่นนะนะ เคยชกกับเขาไหม
ไม่เคยครับ
เห็นคลิปก็ไม่ก็เป็นสไตล์ไง
เห็นครับ
เข้าประเภทมวยหมัดเหรอ
ก็
หรือว่า
ก็ดูมาแล้วก็มีมีทั้งลูกเลยครับ
เออ เราว่าเช้าถ่ายรูปเป็นไงใครยาววะ
พอๆกันครับ
พอๆกันนะ เอารถสูงเท่าไหร่
สูงร้อยหกสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆ
น้ำหนักปล่อยๆห้าเจ็ดครึ่งครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ปีปีนี้เดือนนี้สิบหกครับ
สิบหกอะล่าสุดผลงานเป็นไง
ล่าสุดก็ชนะน็อกครับ
แล้วก็ก่อนนั้นไอ้ไฟท์เป็นไง
ก็ชนะน็อกครับ
ล่าสุดร้อยเท่าไหร่
ล่าสุดร้อยสิบสาม
วันนี้ร้อย
ร้อยสิบสองครับ
นิดนึงไม่มีปัญหาสบายสบายๆเอาเป็นคนจังหวัด
ไม่มี คนจังหวัดกรุงเทพครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์นะครับวันนี้
ฝากช่วยแรงส่งแรงใจแรงเชียร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
โอเคโชคดีครับผม
ครับผม
Say hello for the
ครับ
everyone
ไอ้นิบุญนนามัย
เอ่อเรียเอวาสปอร์ตจิมครับ
อ่ะซ้อมอยู่ด้วยกันมากันสองของคนเนี้ย
ซ้อมอยู่ด้วยกันครับ
มาวันนี้วันนี้มาพิกัดเท่าไหร่ครับนี่
มาร้อยสิบสองจุดสอง
เมื่อกี้เป็นไงเหยียบตาช่างเป็นไงบ้าง
ก็ร้อยสิบสองจุดสอง
ก็ก็เกินอยู่นิดนึงดิ
เกินจุดเดียว
ซ้อมที่ญี่ปุ่นด้วยซ้อมประเทศไทย
ซ้อมที่ญี่ปุ่น
แล้วก็บินมากี่วันละ
บินมาวันที่แปด
ที่แปดใช่ไหมร่างกงร่างกายโอเคไหม
โอเคครับ
เขาเป็นมวยยังไงมวยหมัดหรือว่ามวยฝีมือหรือว่ายังไง
ก็สไตล์ฝีมือหมัด
เขาเจอใครวันนี้เจอกับ
เจอกับไอ้ซุปเปอร์แชมป์
ซูเปอร์เชมป์ก็ไม่เคยชกกันนะ
ไม่เคยชกกัน
เมื่อเมื่อเช้าถ่ายรูปยัง
ถ่ายแล้วครับ
ใครยาวกว่า
ใครทางเข้าได้ลอย
ได้ลอยใช่ไหมก็ชกมวยไทยมากี่ไฟต์ได้เนี่ย
ใช่เชียนั้นอันไกลอยากจะ
ไทยเชว่า
เราอยู่ไกล
สามสิบครั้ง
สามสิบกว่าครั้งอะนะ
สามสิบ
สามสิบครั้ง เอาล่าสุดชกไว้ที่ไหนที่
ที่ราชดำเนิน
วันนั้นมันชนะใครวันนั้น
ไอ้อะไรนะได้เดนทำไมนั่นนะ
อะไรจาการ์ตา
อ่า
เออชนะใช่ไหมวันนั้นที่เราเนินวันนั้น
ชนะไอ้มวยมาเลเซีย
เอาวันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบสอง
และก่อนนั้นในไฟต์หนึ่งเป็นไงผลงาน
ก่อนหน้านี้ไฟหนึ่งก็ชนะน็อกซันเดย์
อ๋อชนะมากี่กี่ไฟต์ทีเนี่ย
ชนะมา
เข้าไฟต์ได้ไหม
น่าจะเลย
น่าจะเลยใช่ไหมอายุเท่าไหร่อายุ
จะเลย
How old
ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสองสูง
ส่วนร้อยหกร้อยหกสิบสาม
น้ำหนักสบายสบายฟรีน้ำหนักเท่าไหร่น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
น้ำหนักห้าสิบห้าครับ
ดัง
อืม
ห้าสิบห้า
หมัด มวยหมัด
หมัด
เตะ
ครับตะไม่หมัดเตะ
เห็นไหมเห็นคู่ต่อสู้ก็มีอะไรบ้าง
ก็ต่อสู้ก็ไอเตวานานิอาเดตอน
ではไม่มา
โอ้ยคล้ายๆกันเขาก็นะไม่มีปัญหานะ
มวย คล้ายๆ ไม่
วันนี้ร่างกายร่างกายน้ำหนักโอเคฉลุย อ่ะ say hello for the Japanese say hello for around the world everyone say hello
えっと、今日はプロムエタイのタイトルマッチをします。えっと、僕が勝つんで皆さん見ててください。応援よろしくお願いします。
โอเค thank you very much มาไอ้ไหนไอ้
ขอบคุณครับ